ตอนนี้มาดู MV ใหม่ของ Big Bang นะครับซึ่ง MV ตัวนี้เนี่ยก็มีการถูกฟ้องร้องนะครับจากชนเผ่าอินเดียนแดงครับ Big Bang นะครับบอยแบนด์สุดซ่าแห่งวงการ K-POP ครับก็เพิ่งจะเปิดตัว MV เพลงใหม่ที่มีชื่อว่า Bang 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 ไปครับเมื่อวันที่ 1 มิถุนายนที่ผ่านมาก็ได้รับกระแสตอบรับที่ร้อนแรงมากมีผู้ชมเนี่ยมากกว่า 100,000 ครั้งภายใน 1 ชั่วโมงเท่านั้นครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยก็มียอดวิวนะครับทะลุไปมากกว่า 10 ล้านวิวเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่ว่า MV นี้นะครับกลับทำให้ผู้ชมบางกลุ่มเนี่ยไม่พอใจโดยเฉพาะเหล่าชนพื้นเมืองชาวอเมริกันนะครับหรือว่าอินเดียนแดงเนี่ยที่ก็ออกมาต่อว่าเรื่องการใช้เครื่องประดับศีรษะนะครับอย่าง War Bonnet ครับมาใช้ในการแสดงแบบไม่เหมาะสมนะครับที่ได้เห็นในรูปในตอนนี้ เพราะว่าความจริงแล้วเนี่ยผู้ที่จะสวมใส่เครื่องประดับศีรษะนี้นะครับต้องเป็นคนที่ได้รับความเคารพมากที่สุดในเผ่าแล้วก็ใช้เพื่อการออกสู้รบในอดีตครับส่วนปัจจุบันนี้นะครับใช้ในการออกงานพิธีสำคัญเท่านั้นแต่ว่าทางทีมงานผู้ดูแลเสื้อผ้ากลับนำเจ้า War Bonnet นี้นะครับมาให้ซึงรีสวมใส่แบบไร้เหตุผลซึ่งทำให้ดูเหมือนว่าเป็นเครื่องประดับธรรมดาให้ดูเท่แล้วก็แปลกตาเท่านั้น นอกจากนี้นะครับ Big Bang ก็ยังถูกต่อว่าเรื่องที่มีฉากที่ G-Dragon ล่ามโซ่ผู้หญิงเอาไว้แล้วก็ทำเหมือนว่าเธอเนี่ยเป็นสัตว์เลี้ยงก็ดูไม่เหมาะสมอย่างยิ่งเลยครับซึ่งต่อมาก็มีคนออกมาแก้ต่างประเด็นนี้ให้นะครับว่าผู้หญิงคนนั้นก็คือ Paris Goebel ซึ่งก็เป็นนักออกแบบท่าเต้นของวงซึ่งเธอก็คงจะไม่ได้คิดอะไรมากกับฉากนี้ส่วนเจ้าการที่สวมใส่นะครับ War Bonnet เนี่ยก็คงเกิดจากความรู้เท่าไม่ถึงการของทีมงานฝ่ายเสื้อผ้าแต่ว่าตอนนี้ครับที่ทางวง Big Bang เนี่ยก็ต้นสังกัดนะครับก็ยังไม่ได้ออกมากล่าวขอโทษแต่อย่างใดครับคือเอาจริงไหมคือบางทีแบบการรู้เท่าไม่ถึงการไงก็แบบพลาดไปได้แล้วการเอาจะมาใส่อะไรเงี้ย
ใช่ก็นึกว่าเป็นแฟชั่นไงเพราะว่าหัวนี้เขาก็ใส่กันหลายคนใช่ไหมแต่ว่าอาจจะเป็นเพราะว่า
อืม
MV นี้เนี่ยโด่งดัง
ใช
ค่นดูเยอะอะไรเงี้ยก็เลยทำให้อินเดียนแดงบางคนเห็นแล้วก็เอ้ยอันนี้ต้องเป็นหัวหน้าเผ่านะอะไรอย่างงี้ก็ฟังแล้วฟังไปละกันเพราะว่าความแตกต่างด้าน
ใช่
ขนบธรรมเนียมประเพณีของแต่ละคนเนี่ยมันก็นะ
อืม
มีให้
นะครับ
กัน
โอเคช่วงหน้าครับเดี๋ยวเรากลับมาอัปเดตกันต่อนะครับกับ Inside Roundup ครับ